ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านพฤกษ์ลดา อยู่เส้นสายไหมนะครับ รามอินทรา บ้านนี้ดูจากรูป น่าจะใช้ไม่กี่เที่ยว นะครับ แต่ภาพที่ส่งมาเป็นภาพเก่าตั้งแต่เพิ่งซื้อใหม่ๆนะครับ แต่พอเข้าไปดู ในตัวบ้านแล้วเนี่ย บ้านค่อนข้างลึกนะครับ แล้วก็ บ้านทรุดเยอะมาก หลังรถ เปิดเบาะหลังรถเลยอะ นี่ครับ อันนี้คือต้องใช้แผ่น แผ่นสำเร็จเลยนะครับ ความยาวก็ เมตร เมตรห้าสิบ สองเมตรแล้วแต่ นะพอมาดูของจริง บ้านทรุดเยอะนะครับ ต้องมีการวางท่อใหม่ นะครับ น่าจะประมาณสี่สิบเซนได้เลยครับ สามสิบ สี่สิบ บางจุดก็น่าจะห้าสิบ นี่ครับ อยู่ด้านขวามือ งัดขึ้น งั้นเอากุญแจเปิดหลังรถเลย นี่ครับ บ้านทรุดเยอะมากครับ น่าจะมีประมาณแปดเที่ยว นะ ลงทรายด้านบน ลงทรายหน้ามาสักสามเที่ยว อันนี้ก็คือ ปล่อยไว้ก็จะมีพวกงูหรือสัตว์เลื้อยคลานจะเข้าไปอยู่ นะครับ อ่ะรถมาส่งแล้วครับ จะเป็นแผ่นเรียบเป็นท่อนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาวางกั้นนะครับแล้วฉาบด้วยปูน สนใจถมที่ถมดินนะครับหรือว่าถมดินรอบบ้าน ติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก เก้า สาม ห้า เก้า ทีมงานก้องเมืองนนท์นะครับ